Someone call a paramedic. I can't speak, it's over. Let it make me forget every word 'cause my that's a lot of letters. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y. nine one one, hello, it's me, Sophia. Yes, this is an emergency.
ครับ จะมาเล่นอันเลนในตำแหน่งโรมมิ่งนะ ทีมก็จะประกอบด้วย ไวโอในตำแหน่ง carry เทลเซียน mage คีร่าป่า แล้วก็เมน offlane ในโหมดธรรมดานะ แล้วก็ ออก item roam นะ ตีลมไปหนึ่งที ดักพุ่มนะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นมูลาดโรม มูลาดโรมนี่ ก็จะเน้นต่อนะ เล่นเป็นเหมือนกัน ก็เสียพลิก ช่วงต้นเกม แล้วเราก็มาช่วยเวลฟาร์ม จังหวะนี้ผมเห็นป่าโผล่กลางนะ ตายเท้าคีร่ามาเยฟ้านะ ก็คิดว่าจบบน ก็น่าเขาตีบับแดงอยู่ มาดักกับเตลเซียนที่พุ่มกลาง ไม่มีอะไรแล้ว
ขอกอดหน่อย
แล้วก็คีร่าก็มา เราบอกว่ากอดหน่อย อันนี้ล่างสองนะ เราไปเติมสองนะ ถ้าโอเมนไม่กลับเราก็เป็นสามต่อสอง อันนี้ครับ อ่า เพื่อนเราประกบแล้วเรียบร้อยหนึ่ง ผมก็เก็บตัวหลัง ตามแผนเนาะ จุ๊บ ปั๊บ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  หาย แล้วคีร่าก็ทำได้เก็บจนที่ด้านบนเลย แต่วันนี้ว่าสวยนะ ผมว่าสวย มันเหมือนคีร่าจะโผล่ในแมป ผมมีสองไง ผมก็เลยเปิด แล้วมูหลายก็มา สไลด์ออนนะ เราล็อกขา เราทำจังหวะตุ่ม แล้วก็ออน
เมื่อไอเหี้ยโนเกียซัมซุงไอโฟน โอ้โหแม่
รูนที่ใช้ก็ แรมเพน ก็ สปิริต แล้วก็ห้อย สีม่วงอ่ะที่มันพลังชีวิตกับคี จำชื่อไม่ได้หนึ่งเม็ด
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซลเซียสแรงปืนสามสิบสองอุณหภูมิความชื้น
เซตไอเทมก็จะ พอเขาเต็มก็จะได้คีร้อยเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
จังหวะนี้ผมโดนนะ ยอนเสียแข็ง
แตก
เสียแข็งไว้มาก ถือว่าดีอยู่ เวลาคำนะ เวลาเก็บไปสาม ผมก็ไม่ยอมแพ้นะ
อยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้เหี้ย
ยอนนี้ผมลิงเห็นนะ คณะสองนะผมไม่กลัวนะ เอ้าเขาหนีกันนะเฉยเลยผมมาแค่คนเดียวเอง เดี๋ยวนี้มันก็จะถอยนะผมก็เลยใส่ เปิด เปิดไปที่ฉี่ ระเบิดตุ่ม ห้าวิ เข้าทางผมนะกีฬากดแข็งระเบิดกำลังจะมา ตุ่ม ย้อนย้อนไม่โดน มันผลักเราเราก็สไลด์กลับ เรียบร้อย สไลด์ออก หามูลานะ มูลาอยู่ล่าง
สวัสดีครับ
เราก็พิมพ์ว่าดีครับ ทักทายฝั่งตรงข้ามนิดหน่อย แล้วยอนก็ตอบมาแบบนี้นะ ถ้าบ้านผมเรียกว่าวอนนะ ผมก็บอกว่าสักโล สมัยนี้เราต้องเก็บไปทิ้งในถังขยะนะ <laughs> โอ้เพื่อนมันจะบัวมีมีไฟกัน แต่ว่าเล่นในป้อม ของเรายังไม่มีเลยผมก็รอรอตัวหลุดนะ หลุดมาจริงด้วย ถ้าผมสไลด์แล้วกดระเบิดน่าจะโดนอยู่ ตอนนี้ไม่พลาดนะ กดโล่เวโอแต่ยังไม่พอ เวลาเสียฟิก เวลาสับแรงมาก สามสองสอง
มันไม่ตาย
กดระเบิดแต่ไม่ตายนะฉี่ เนี่ยบาไบโอนะไบโอแบกอยู่นะ
Oh no!
หวังจะเก็บสักตัวฉันนี้ แต่ไม่ได้เพื่อนเข้ามาเติม มูหลาก็บ่นไม่หยุดเลยครับ เออ ตาดอตาดอก เออตาดอตาดอก เทสแมปใหม่นะ เพิ่งกลับมาเล่นนะ ปกติมันข้ามได้นะทุกคน ก้อนใหญ่รอบนี้ก้อนใหญ่มากหิน เล่นนะคอนว่าลำบาก ตอนนี้ดูดใส่ยอนนะ แต่ฉี่เลือดน้อยกว่าผมก็ลำไปที่ฉี่ อืมผมลังเล ถ้าโดดไปใส่ยอนแล้วก็ลำกลับน่าจะได้สอง จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งนะคีร่าเคลียร์คีป เคลียร์คีปสูงนะ นี่ยอน ยอนก็จริง ก็ double kill แล้วเก็บมาสาม ยังไม่ได้มีดีแค่ป่าเลย ยอนกับมูลาได้อยู่นะ ก็เหมือนผมกับไบโอแหละ จังหวะนี้ไบโอเล่นทีเผลอนะ ยิงยอนหนึ่งที แล้วก็กลับไปยิงต่อ ผมก็เล่นตีเผลอเหมือนกันนะตีป้อม จุดนี้มันล่อนะ ผมมีสองสไลด์อะ
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
รอรอ skill ผมก็หมุนรอ skill สองวนกัน ฉี่มันจะเดินหลุดมันก็เลย ตาย ผมสับ item นะกดโล่ไปแล้ว จะนะจังหวะนี้มันจะเห็น ยอนอยู่พี่ยอนผมสไลด์แล้วก็จะกด ulti ตายก่อน ก็ตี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 ฟาร์ม เกมเรานำ ดูยิงธรรมดาตาย กระโดดใส่ ถ้าผมมีอันตียอนน่าจะไม่รอด ยอนรุนแรงมากเลยผมก็กลัว ผมมีเคียวมันเล่นได้ อุ้ย เชียวไป ตีคลิปสู้นะ ผมไม่มีรูนดูดเลือด มีโอกาสตายสูงเมื่อกี้ให้หาทำนะทุกคน สไลด์ติดนะแต่โดนถึงอยู่ ลำนะเก็บมาสอง อย่างนี้ผมจะนิ่งคีล่าต่อ แต่ผมก็จบบ้าน น่าจบแล้ว อันเด่น